นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความและเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนำแผ่นซีดีคลิปวิดีโอกรณีอดีตผู้กำกับโจ้ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เพื่อนำเข้าสู่สำนวนการสอบสวนยืนยันได้คลิปจากตำรวจชั้นผู้น้อยในจังหวัดนครสวรรค์พร้อมเปิดเผยในส่วนที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ตำรวจสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรีเผยภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทพร้อมพระเลี่ยมทอง1 องค์ของหญิงสาวที่กำลังเก็บของใส่ท้ายรถบริเวณตลาดวรกิจพลาซ่าตำบลบึงอำเภอศรีราชาแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีตำรวจเร่งตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีเพื่อจับกุม นายกเมืองพัทยามั่นใจฉีดวัคซีนให้คนพัทยาได้ 70% ภายในเดือนตุลาคมนี้หลังได้รับการสนับสนุนวัคซีนจำนวนมากและคาดว่าจะสามารถก้าวสู่เป้าหมายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ในเดือนตุลาคมหรืออย่างช้าในเดือนมกราคมปี 65 เตรียมแผนพัทยา Move On ท่องเที่ยวเต็มรูปแบบอีกครั้ง